สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ถึงคิว เจ้าลูกเจี๊ยบพวกนี้นะคะ แซ่บแน่นอน วันนี้กุ๊กไก่จะทำสามเมนูเลยนะ จะเปิดร้านอาหารตามสั่งนะคะ หลังจากปิดมาพักใหญ่ ปกติบ้านเราเนี่ยจะกินแบบว่า ตามใจนะ ถ้าแม่มีแรงทำให้ทุกคนกินนะคะ เราจะกินแตกต่างกัน แต่เมื่อใดถ้าแม่บอกว่าไม่ต้องกินเหมือนกัน ก็ต้องกินเหมือนกัน ปิดมาพักใหญ่แล้วนะ วันนี้เปิดนะคะ สามคนสามเมนู หลังจากที่เราคั่วเครื่องปรุงทั้งหลายนะคะ เตรียมทำ น้ำพริกเผานะคะ เป็นน้ำพริกเผาแบบโบราณที่บ้านกุ๊กไก่ทำนะ ก็จะมาย่างเห็ดนะคะ กลัวมีตัวอะไรแอบอยู่เหมือนกันเนี่ย ไม่มีไม่มี ย่างในกระทะนะคะ วันนี้เดี๋ยวใส่กระทะย่าง ย่างในกระทะนะคะ แบบนี้ต้องปิดฝาเอาไว้ น้ำพริกเผานี้นะคะ เป็นสูตรที่แม่ทำให้กินมาตลอดเลยนะ ย้ายที่ตำพริกนะคะ ครัวฝรั่งนี่นะ โขลกน้ำพริกไม่สนุกมือเลยนะคะ มือตำพริกไม่อยู่นะคะ ใส่ลงไป โอ้ยตำจนเหงื่อออกเลยนะเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะคะ ยำเห็ดผึ้งหวาน คราวนี้ก็มาถึงรีซอตโต้กับเห็ดผึ้งหวานนะคะ เมนูนี้เป็นของพี่มิก พาสลีย์แล้วก็กระเทียมสับนะคะ แล้วก็จะใส่ข้าวอันนี้ลงไป ข้าวตัวนี้นะคะสำหรับทำรีซอตโต้โดยเฉพาะ บางครั้งกุ๊กไก่ก็ใช้ข้าวหอมมะลิทำนะ เวลาที่ไม่มีข้าวนี้ติดบ้านไว้นะคะ ข้าวหอมมะลิก็จะเร็วกว่าใช้เวลา ในการทำเร็วกว่า แล้วก็หอมอร่อยด้วยนะ แต่ข้าวอันเนี้ย มันจะเป็นครีมมากกว่า
Ampio.
ก็ทำรอพี่มิกสักพักแล้วเนาะ พี่มิกเพิ่งเลิกงานมานะคะ Devi assaggiare anche questo, eh?
Qui c'è anche il maiale?
No, con liquido sotto. Sì.
No, così.
Ah, è troppo poco.
Non è male.
เห็นไหมก็โอเคใช่ไหม
Mm.
Ho fatto alla griglia prima.
Alla grigliati?
Sì. Bisogna assaggiare col liquido sotto, vedi. เมนูเห็ดนะ นึกอยู่ตั้งนานจะทำอะไรดีนะคะ พวกแกงๆน้ำๆนี่ไม่อยากกินเลยนะ แล้วน้ำหวานเนี่ยเขาถามบ่อยมากเลย เขาอยากได้อยากให้แม่ทำน้ำพริกเผาเนี่ยให้ เอ่อ น้ำหวานนะคะ ได้กินฝีมือยาย อร่อยมากๆ แม่ของกุ๊กไก่นะจะทำน้ำพริกเผาตัวเนี้ย เอาไว้กินกับน้ำพริก ใส่น้ำปลาแล้วก็ปลาย่างร้อนๆลงไปนะคะโหอร่อยมากๆ แล้วทำให้กุ๊กไก่คิดถึงยำกบ ชอบกินยำกบมากๆ แล้วก็ใบมะกอกอืมเปรี้ยวๆหอมๆแกล้มนะหืมอร่อยมากเลย เราทะเลาะกันนะเนี่ย Litighiamo?
Io sono vecchio, che tu sei mancina. No.
เห็ดผึ้งแดงนะคะ มันจะกรุบมากเลยนะ อร่อยอ่ะ มันไม่นิ่มไม่เละนะคะ มันแข็งแล้วก็กรุบ เราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอตัวกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ